ครับพี่น้องเบิ่งรอบครับ ลอบดักปลา เป็นจังได โอ้โห โอ้ปลาค่อน้อยหลายครับ เดี๋ยวก็ไปเปิดเบิ่งพี่น้อง ปลาจากด้านบนมาเข้ามา ครับ หากิน หาอยู่หากินนะครับเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิปล่อย เร็วเพียงครับปลาดุก แล้วน้องก็จะไปปล่อยกันครับผมหลายอยู่ได้นี่ เอาคือรู้ได้ อ๋อ หอยก็หลาย ตัวได้หลอด พี่น้องไปเอา โอ้นั่นมันออกมาจากไหนอีกพี่น้อง ด่ากันบ่ดีนี่เอง ไม่ต้องกินครับผมปล่อยครับผม ปล่อยบ่มีหมดครับผมบ่หมด ครับพี่น้องบ้านน้องกสิพา มาปล่อยปลาครับ ปลาที่ปล่อยลงสานี่เขาก็เทลง แล้วมาลุ้นกันพี่น้องว่า โอ้ปลาแดงกระทะครับ เส้นเนี้ยเลยพี่น้องอู้ พี่น่ะมีแต่ลูกเหลือนเลี้ยนโลนปลา เดี๋ยวพี่น้องจะพาเบิ่ง คุณเอเล่มัด เทลงไปนะครับ ลุ้นกันครับผมว่าจะเต็มไหม มันจะเกินบอครับผม โอ้ยได้สำเนียงไปแล้ว สำเนียง สุดยอดเลยนะพี่น้องเนาะ คืนสู่ธรรมชาติ ค่อยๆไป ตัวได้บลอดนี่ก็ที่จมอยู่เนี่ยโอ้ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้ว สองตัวนี่คือสิบรอดดอกพี่น้อง ไม่รอด พี่น้องการ ปล่อยปลาเฮาก็ได้คืนธรรมชาติแล้วครับเนาะ จากที่มันแรงมาโดนเฮาก็ต้อง จับตัวพี่น้อง ปล่อยปลาให้มันออก แม่แพร่ลูก ออกลูกออกหลานครับ เอาลอบขึ้นไปในรถพี่น้อง ไป เฮาก็ไปใส่ลอบไว้ขึ้นครับพี่น้องผม โอ้พี่น้องครับผมสวัสดี ครับผม ก่อนสิกลับบ้านนะครับเนาะถ่ายบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมเบิ่งว่าโอ้โหเงาสะท้อนครับ เงาสะท้อนที่สวน พระจันทร์เต็ม พระจันทร์ขึ้นนะครับเนาะเต็มดวงแต่ว่ามีเมฆบดบังนะครับเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากยามรอบเสร็จ เราก็ไป กลับบ้านกันครับผม รอบก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องทุกท่าน มาตรฐานครับผม